สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับวันนี้ออมสินความคิดก็น้อมนำ คำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเน้นเรื่องทางฆราวาสหรือว่าทางคนธรรมดาอย่างเราๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้แม้จะสอนฆราวาสก็จริงแต่ว่าน้อมนำไปใช้ได้หมดทุกระดับชั้นนะครับ คำสอนของพระพุทธเจ้านี่ดีหมดแต่ว่าเราก็เหมือนกับอาหารจานโปรดอะแล้วแต่เราจะเลือกชอบแบบไหนแต่ก็อย่าลืมหลักสามประการซึ่งเป็นโครงร่างใหญ่ของศาสนาพุทธก็คือ ไม่ทำความชั่วทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใส นั่นก็คือหลักใหญ่ๆที่เรียกว่าต้องคลุมทั้งหมด วันนี้ นะครับวันนี้ก็คือ ท่านเป็นคนประเภทไหนพระพุทธเจ้าแบ่งคนไว้สี่ประเภท อันนี้ไม่ใช่บัวนะครับเป็นคนสี่ประเภทนะครับบัวก็มีสามประเภทสี่ประเภทเหมือนกัน บุคคลมามืดไปมืด มามืดไปสว่าง มาสว่างไปมืด บุคคลสว่างมาแล้วก็สว่างไปเห็นไหมครับ สี่ประเภทนี้มี มีทั้งโลก ไอศาสนาอื่นจะสอนยังไงไม่รู้ แต่ศาสนาพุทธเนี่ย จะอธิบายฟังชัดเจนที่สุด และให้สำนึกเลยตรงนี้สำคัญมาก แล้วมันก็ไปเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมเกี่ยวกับการทำความดีไปเกี่ยวกับเรื่องราวของการเป็นอยู่ของมนุษย์ทั้งหมด เนี่ยสรุปลงมาเป็นเนี่ยสี่ประเภทท่านจะเป็นประเภทไหนเลือกเอา มามืดไปมืด คำว่ามามืดนี่ไม่ได้เกิดเกิดตอนกลางคืนแล้วก็ตายตอนกลางคืนไม่ใช่ คำว่ามามืดหมายถึงว่าเกิดมาง่อยเปี้ยเสียขาปัญญาอ่อนหูหนวกตาบอดยากจน รูปชั่วตัวดำน้ำใจยังไม่ดีอันนี้มามืด คือมืดจริงๆมามืดแล้วยังไม่ไม่ไม่สำนึก แล้วก็ทำแบบมืดๆเกะกะเกเรไม่สนใจงานการไม่เอากินเหล้าเมายาเล่นการพนันอะไรไปเรื่อยเนี่ยมามืดแล้วก็ไปมืด เห็นไหมครับมานี่ก็แสดงว่าอะไรครับเขาเรียกชนกกรรมที่เขาเขาทำไว้แล้วเขามาอย่างนี้ ก็เหมือนอานนท์เศรษฐีในสมัยพุทธกาลเป็นเศรษฐีขี้เหนียวขี้ตืดพอตายไปปุ๊บเกิดเป็นจันทานขอทานเขากินก็ยังไม่ได้เลยเนี่ยไอ้พวกนี้มามืด เสร็จแล้วไปมืดอีกคืออะไร คือยังทำตัวไม่ดีอีก รูปชั่วตัวดำน้ำใจไม่ดีแล้วยังก้าวร้าวรุนแรง ทำความเสื่อมเสียให้กับสังคมเป็นภัยสังคมเข้าไปอีก เห็นไหมครับไอ้พวกนี้มามืดแล้วก็ไปมืด ถามว่าศาสนาพุทธสอนอะไรครับ กรรมไง ใช่กรรมไหมครับกรรมแปลว่าการกระทำทางกายเรียกกายกรรมวาจาเรียกคำพูดเรียกวจีกรรม ทางจิตจิตใจเรียกมโนกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม พอมันมืดมาแล้วก็มืดไปพวกนี้ พอมืดไปแล้วอะไรก็ตกนรกเปรตอสุรกายเขาเรียกคำว่ามืดเนี่ยคือทุกขติภูมิตอนตายเนี่ยแน่นอนเลยเห็นไหมมามืดแล้วไปมืด ถามว่ามามืดไปสว่างได้ไหมได้ นี่ไงประการที่สอง บุคคลมืดมาแล้วสว่างไป เออ คำว่ามืดมาก็เหมือนคนเมื่อกี้นี้แหละ โอ้หูหนวกตาบอดเป็นใบ้แล้วก็รูปชั่วตัวดำหรือว่าไม่ได้หูหนวกตาบอดแต่ว่ารูปชั่วตัวดำเรียนอะไรก็ไม่รู้เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมืดมาคือภพภูมิเก่าเขาทำไม่ดีก็มืดมา ถามว่าสว่างไปได้ไหมได้ หมอชีวกโกมารภัจนี่มืดมาเกิดเป็นลูกโสเภณีเขาไปทิ้งขยะมืดไหมมืด พอเจ้าชายอภัยอภัยเอาไปเลี้ยงต่อมาไปเรียนตักกศิลาเป็นหมอประจำองค์พระพุทธเจ้าอันนี้สว่างไปเห็นหรือยังมืดมาก็เหมือนกับพวกเราเนี่ยหลายคนเกิดมาพ่อแม่ยากจนต้องไปให้คนอื่นเขาเลี้ยงแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยเออตั้งใจเรียนหนังสือเออตั้งใจบวชพระบวชเณรจนเป็นพระอริยะหรือว่าตั้งใจเรียนหนังสือ จนได้ดิบได้ดีจาก พลทหารไปเป็นในสิบจากในสิบไปเรียนนักเรียนในร้อยในพันเป็นในพลเยอะแยะไปมีตัวจริงเสียงจริงนะครับ ไอ้มืดมาสว่างไปเนี่ยเยอะด้วยนะครับ เอาไปดูมหาเศรษฐี ทุกวันนี้ก็ได้มืดมาทั้งนั้นแหละ เสือผืนหมอนใบมั่งอยากจนเนี่ยมันขายเกี๊ยวขายบะหมี่เป็นจับกังพวกนี้ครับมืดมาสว่างไป เห็นไหมคำว่าสว่างไปคือภพภูมิเขาดี เขาสามารถปรับณปัจจุบันให้เป็นภพภูมิที่ดีเอาง่ายๆเกิดเป็นสุนัขนี่มืดมาไหมอ่ามืดเพราะเป็นสัตว์ใช่ไหม ในสมัยพุทธกาลเขาเรียกโคสกะเทพบุตรนะ มัน ไป คือใกล้จะตายแล้วไปเห็นหมาเออมันมีความสุขโอ้มันได้ดูดนมกูไม่มีอะไรจะกินในที่สุดก็ไปเกิดเป็นหมาจริงๆตายไปแล้วไปเกิดเป็นหมาพอเกิดเป็นหมาเสร็จแล้วก็ไปอยู่กับอ่าอะไร พระปัจเจกพระพุทธเจ้าก็ขาบปิ่นโตคาบอะไรต่ออะไรเดินตามไปทุกวันจนพระปัจเจกพระเจ้าเนี่ยนิพพานพอนิพพานไอ้หมาตัวนี้ก็หอนแบบโอ้โห ทำความเคารพท่านจนกระทั่งหัวใจขาด สิ้นใจตายก็ไปเกิดบนสวรรค์เป็นโคสกะเทพบุตรโคสกะก็แบบโคศกเสียงดังโคสกะเห็นไหมนี่คือเกิดมาเนี่ยมืดแต่ไปสว่างเห็นไหมไปเป็นเทพบุตรจากเดรัจฉานน่ะเออไปเป็นโคสกะเทพบุตรพอจะลงมาเมืองมนุษย์อีก เป็นเด็กเอาแวะเอาแวะมันจะมาเป็นเศรษฐีอ่ะตอนหลังเป็นเศรษฐีอ่ะเออก็โดนพ่อเลี้ยงทำลายเอาไปทิ้งนู่นทิ้งนี่ทิ้งนู่นทิ้งนี่อ่าจ้างคนเอาไปฆ่าก็ไม่ตาย เพราะคนมันมีบุญไง เออเขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไงโคสกะเทพบุตรไปอ่านดูเถอะในประวัติในพุทธประวัติมีโอ้ยาวเลย นะโดนกระทำทุกอย่างส่งโดนโยนลงมาหน้าผามั่งเอาช้างมาเหยียบมั่งให้ก็ไม่เป็นไรเห็นไหมคนเรา ดวงชะตาเขาบุญเขาเยอะอย่าไปเสี่ยงนะคนที่บุญเยอะแล้วเราทำอะไรเขาไม่ได้มันจะตีกลับมา เพราะมามืดแล้วไปสว่างมีเยอะ ในโลกนี้ผมชอบอ่านบุคคลลินคอล์นเนี่ยประธานาธิบดีลินคอล์นของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เป็นชาวป่าชาวเขารัฐเคนตักกี้เนี่ย นะผาฟืนล่องซุงอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้มีความรู้อะไรเลยตอนหลังได้เรียนหนังสือเอาเป็นทนายทนายก็เป็นทนายไส้แห้งเอาก็สมัครอบตอบจเหมือนพวกเรานี่แหละแล้วสุดท้ายได้เป็นถึงประธานาธิบดีสองครั้งแล้วเลิกทาสที่อเมริกาก่อนพุทธเจ้าหลวงหน่อยหนึ่งเท่านั้นแหละเห็นไหมเนี่ยมืดมาแล้วสว่างไปไอ้เจ้าของกิจการไม่ว่าฮอนด้ามัตสุชิตะเจ้าของเนชั่นแนลนี่ก็มืดมายากจนแล้วก็สว่างไป เนี่ยมีเยอะมืดมาสว่างไปเพราะไอ้มืดเนี่ยมันทำให้เกิดทักษะเกิด อ่ามันมีอุปสรรคไงอุปะแปลว่าใกล้จะสำเร็จสักแปลว่าสำเร็จเพราะมันทำงานอ่ามันมีข้อสอบยากเมื่อทำข้อสอบได้มันก็จะได้เงินเยอะได้ตึกสวยๆรถโตๆหรืออะไรต่างๆคนนี้เออเนี่ยมามืด ไปสว่าง ต่อมามาสว่างไปมืดล่ะเออพวกนี้คือลูกคนรวยเศรษฐีลูกเจ้านายลูกผู้ใหญ่มีจะกินอันมีจะกิน เกิดมาบนช้อนคาบช้อนเงินช้อนทองที่เขาพูดอ่ะแต่จริงก็ไม่ดีนะ พวกนี้ แต่คือมีดีแต่มีดียากเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีข้อสอบให้ทำ แต่คนมามืดมันมีข้อสอบมันต้องดิ้นรนด้วยตัวมันเองมันต้องต่อสู้เมื่อต่อสู้มันจะเกิดทักษะทีนี้ไอ้พวกมาสว่างมันไม่ต้องต่อสู้เพราะพ่อแม่มันต่อสู้ให้แล้ว ก็มาถึงโอ้ลูกจะเอารถเหรอเดี๋ยวจ้างมีคนไปส่งเย็นกลับมามีคนซักเสื้อผ้าให้มีคนทำอาหารให้เห็นไหมเนี่ยมันไม่ต่อสู้ นะไม่ต่อสู้เมื่อไม่ต่อสู้มันก็ขาดทักษะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายพอโตขึ้นแต่งงานเดี๋ยวมันก็อะไรเลิกกันไปเตียงหักเตียงหักหักแล้วหักอีกไอ้นี่มาสว่างไปมืดแล้วคราวนี้เมื่อใช้เงินจนฟุ่มเฟือยเสร็จพ่อแม่บางคนก็ไม่ได้ใหญ่จริงเมื่อไม่ได้ใหญ่พ่อแม่ยากจนลงไอ้ลูกก็เลยต้องเอาเหมือนเดิมมันเอาไม่ได้ทำไม่ได้ ในที่สุดพ่อแม่ก็ต้องยากจนลงไอ้ลูกก็มืดไปเห็นไหมครับ หรือบางทีเศรษฐีบางคนปรนเปรอลูกให้เงินจนกระทั่งลูกติดยาเสพติดติดการพนันติดผู้หญิงติด อะไรต่างๆเนี่ย ผับบาร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่เป็นชิ้นเป็นอันต่อให้มีเงินแสนเงินล้านก็หมดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสว่างมาแล้วมืดไปผมถามว่าที่ผมพูดมาเนี่ยสองสามประโยคเรื่องเนี่ยมันกฎแห่งกรรมหรือเปล่ากฎแห่งกรรมทั้งนั้นเลยอันนี้กรรมปัจจุบัน นะทำยังไงก็ได้อย่างนั้น ก็เหมือนลูกเศรษฐีอะ พ่อแม่รังแกฉันนะที่ผมชอบเล่าเขาก็แปลมาจากต่างของจีนหรือไงเนี่ยพ่อแม่รังแกฉันไอ้ลูกเศรษฐีนี่แหละเออรวยนะแต่ลูกไม่เรียนหนังสือไม่สนใจ ให้สุดตายเตี่ยตายก็ตั้งวงเลยเอาเอาที่ดินเอาอะไรไปขายกินเหล้าโอ้โหเพื่อนฝูงมากันเยอะกินไปกินมาขายเหล้าเออขายบ้านขายช่องขายรถลามาช้างหมด ให้สุดต้องไปขอทานเขากิน เมื่อขอทานเสร็จแล้วไปขอบ้านสินแสสินแสก็มองหน้าเอ้ย ไอ้ตีนี่มันไม่น่าจะเป็นขอทานนะหุ่นดีจะตาย เฮ้ยเอ็งปลอมตัวมาเปล่าเนี่ย <laughs> ไอ้ตีบอกไม่ได้ปลอมตัวพ่อแม่รังแกฉันอ่ะไหนว่ามาที่อ๋อพ่อแม่เลี้ยงสบายเรียนสบายเรียนหนังสือก็ไม่เรียนอะไรต่ออะไรเงินฝนปนเปลือกันเต็มที่นี่พ่อแม่รังแกฉันนี่ไงมาสว่างไปมืดนี่เป็นตัวอย่างที่เรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว สุดท้ายเลยคนประเภทที่สี่ มาสว่างไปสว่าง อันนี้จะว่าดูง่ายแต่ก็ยากนะ มาสว่างคือมาดีไปดีเลยมาสว่างร่ำรวยมีสติปัญญาเป็นด็อกเตอร์ตั้งอายุเจ็ดขวบอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็ดีชาติตระกูลดี นามสกุลยาวสามวาแปดศอกโอ้โห นามสกุลดีเชื้อชาติดีส่งไปเรียนเมืองนอกเมืองนากลับมา และยังทำงานในหน้าที่ด้วยดีด้วย ซึ่งมันไม่มันมีเหมือนกันแต่ว่าอาจจะมีไม่มาก บางคนโอ้โหสว่างมาแล้วเนี่ยไปเรียนดีแล้วก็กลางมากเกินไปหน่อยดูถูกดูแคลนอันนี้ก็ เดี้ยงได้เหมือนกันหลบคืออาจจะ drop ลงมาได้เหมือนกัน แต่ถ้าไปเรียนมาแล้วเป็นนู่นเป็นนี่เป็นใหญ่เป็นโตมีเงินมีทองใจบุญสุนทานเข้าไปอีกโอ้โหอันนี้ พูดตรงๆเป็นม้าใครก็วิ่งไม่ทันหรอกนะนี่บุญกุศลมันมาแล้วก็เอาบุญกุศลที่ได้มาเนี่ยในภพภูมิเนี่ยที่เกิดมาเนี่ยต่อยอดไป อาจจะไม่เท่าพ่อแม่หรอกแต่ก็อย่าให้ตกลงไปมากเพราะบางคนเนี่ยพอพ่อแม่ไปก็ไปกับพ่อแม่เลยไม่ได้รักษา ตระกูลเอาไว้เลย เห็นไหมครับ สามสี่ประการที่พูดมาเนี่ย ท่านเป็นคนประเภทไหนมามืดไปมืดอันนี้แย่สุดนะเป็นบัวใต้ตึกเลยนะ มามืดไปสว่างอันนี้ดี น่าจะดีที่สุดด้วยมามืดมันได้ได้บทเรียน นะมีบทเรียนแล้วเขาก็จะสอนลูกหลานเขาให้ดี ไปสว่างต่อมามาสว่างไปมืดอันนี้ก็ไม่ดี อะไรที่ไปมืดไม่ดีอันหนึ่งก็ไม่ดีอันสามนี่มาสว่างคือร่ำรวยแต่ว่าไปมืด พอไปใช้เงินในทางที่ผิดเนี่ยไปดูฮะพวกมีตังลูกเศรษฐีติดยาติดเหล้าติดผับติดบาร์ไปตายในผับในบาร์เวลามันระเบิดหรือไฟไหม้กันเนี่ยทั้งนั้นแหละนี่มืดไปนะมืดไปมาสว่างมืดไป สุดท้ายสว่างมาแล้วก็สว่างไปอันนี้ดีสุดแต่ก็ยากนะครับเพราะว่าสว่างมามันไม่มีข้อสอบ มันไม่มีข้อสอบให้เราทำ ถ้ามีข้อสอบให้เราทำเนี่ยมันก็จะเกิดทักษะเกิดการสั่งสมประสบการณ์ ก็จะไปดีนะครับ นี่ก็คืออคน สามสี่ประเภทอีกเรื่องหนึ่งครับปิดท้ายรายการวันนี้สิ่งที่ไม่มีผู้ค้ำประกันพระพุทธเจ้าบอกค้ำประกันไม่ได้เลยให้สี่เรื่องเลย หนึ่ง มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าแก่ดังนี้ไม่มีเลย สองมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอย่าเจ็บไข้นะก็ไม่มีอีกสามมีความตายเป็นธรรมดาอย่าตายนะก็ไม่มีอีก สี่บาปกรรมอันใดที่เราประกอบด้วยสังฆกิเลส ทำให้มีภพใหม่เป็นไปด้วยความเร่าร้อนมีทุกข์เป็นวิบากอำนวยให้มีชาติชรามรณะต่อไป สรุปเลย เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยไปห้ามไม่ได้ไม่มีผู้ค้ำประกันจะแก่จะตายวันนี้พรุ่งนี้ไม่มีค้ำประกันกรรมมันตัดรอนเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้น บาปกรรมที่เราทำไว้มันก็ต้องได้รับ หว่านพืชพันธุ์อย่างไรผลนั้นไซด้อมได้ตามทำดีได้ดีงามถ้าทำสามความชั่วมีหว่านพืชปลูกพันธุ์ดีเจ้าอิ่มพีผลดีเอ่ย ไม่มีผู้ค้ำประกันเกิด แก่เจ็บ ตายกรรมใครค้ำประกันไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปล เลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำ